สวัสดีครับวันนี้ ก็มาอัปเดตงานนะครับ ts เก้าสิบ นะครับคันนี้ ลูกค้าหนองบัวลำภูนะครับ ก็ เกือบจะ เสร็จหมดแล้วครับ เหลือติดสติกเกอร์ครับแล้วก็ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ระบบทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับเครื่องติดได้ปกติ ครับลองระบบเรียบร้อยหมดแล้วเปลี่ยนยางใหม่แล้วครับตีเส้น นะครับใบมีดใหม่นะครับ ชุดสลักต่างๆครับเปลี่ยนให้ใหม่น็อต ครับกระจังกระจังหน้าไฟหน้าชุดใหม่หมดเลยนะครับ บูชคานใบมีดต่างๆก็ทำให้ใหม่หมดนะครับ คานสวยครับไม่มีตำหนิ ก็เหลือแค่ ปูยางรองพื้นนะครับแล้วก็แต่งด้าม control ใหม่นะครับ อันนี้ก็ลูกค้า พ่อเจ้าของรถสั่ง ก็ถามเรื่อยๆนะครับว่าต้องการใช้งานรถก็เราก็ทำ เต็มที่นะครับเร่งให้อยู่ ครับก็เหลือแค่นิดๆหน่อยๆครับก็จะได้เก็บให้เสร็จ ชุดแขนลาก <coughs> น็อตต่างๆนะครับของใหม่หมดนะครับ สลักต่างๆครับใหม่หมดนะครับ แขนลากแขนตั้งนะครับใหม่หมด ของใหม่โซ่ข้างใหม่ครับ เดี๋ยวจะติดตั้งกระบอกช่วยยกครับเพราะตัวนี้เดี๋ยว รอรถวิ่งออกไปก่อนครับเพราะ ให้มันโล่งนะครับจะได้ติดตั้งง่าย หลังคาไฟเบอร์ใหม่นะครับ ยางใหม่ครับยางใหม่สีเส้น นะครับก็เดี๋ยวจะตกแต่งเวทให้นะครับ ตกแต่งเวท ทำตัวหนังสือสีดำนะครับ ให้ดูครับ โดยรวม ก็ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่ารถติดเครื่องสตาร์ทได้ปกติแล้วครับ นะครับให้ดู ไล่ระบบทุกอย่างใหม่หมดแล้วครับ ปั๊มปั๊ม เอ ซี อะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับชุด ยางหน้าต่างๆเช็ครั่วเช็คซึมเก็บให้หมดแล้วครับ รอแค่สตาร์ท warm เครื่องไว้สัก วันหนึ่งนะครับก็โอเคแล้วครับวันสองวันอย่างเต็มที่ก็สองวันครับ ได้นานยิ่งดีนะครับ นะครับ <coughs> เหลือต่อปลายท่อเสียนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ช่วงพักเที่ยงนะครับช่างก็ไปกินข้าวกันนะครับ ช่วงพักเที่ยงก็มีเวลาอัปเดตให้ดูนะครับเพราะว่า <coughs> พ่อก็อยากดูรีวิวนะครับ อันนี้รีวิวให้ดูก่อนเบื้องต้นครับว่าเป็นยังไง นะครับว่าโอเคไหม ครับพอตกแต่งเกือบจะเสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่ติดสติกเกอร์เพิ่มเติม นะครับ ติดสติกเกอร์เพิ่มเติม อุปกรณ์ผานก็เป็นผานเจ็ดนะครับ แล้วก็เรามีพร้อมนะครับเดี๋ยวติดตั้งใส่นะครับ เราแค่รถขยับออกนะครับ ขยับออกจากช่องนะครับ หลังคาไฟไฟใหม่ระบบไฟใหม่ทั้งคันนะครับหลังคาใหม่ ประมาณนี้ครับ อัปเดตให้ดูแบบ กระชับนะครับแบบสั้นๆให้ดูคร่าวๆก่อนว่าพ่อจะได้ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ <coughs> หน้ากากก็ใหม่นะครับของใหม่หมดเลย ก็เหลืออีกไม่กี่ เปอร์เซ็นต์ก็เสร็จหมดแล้วครับเรียบร้อยหมดทุกอย่างเพราะว่ามันต้องใช้เวลาตกแต่งนะครับมันไม่ใช่ว่าทำแป๊บๆเดียวเสร็จ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ ก็ช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยครับ เราก็ทำให้เต็มที่นะครับไม่อยากให้มีปัญหาเพราะว่ารถลูกค้าอยู่ เอาไปไกลนะครับไม่อยากให้มีปัญหาถ้ามีปัญหามามันก็จะยากครับเพราะอยู่ไกลเรา ถึงมีการรับประกันก็จริงแต่ก็ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ชัวร์จากอู่ไปเลยครับ ชัวร์จากอู่ไปเลยแล้วก็ ทุกอย่างโอเคพร้อมเราถึงนัดส่งนะครับ อ่าไม่ใช่เราไม่อยากส่งให้ลูกค้านะครับเราต้องให้มันชัวร์ก่อนครับงานต้องออกมาดีครับ ให้ชัวร์ที่สุดเราถึงจัดการส่งให้นะครับคันนี้ก็แปลงปลด คันหน้าให้เรียบร้อยนะครับเป็น คันโยกนะครับตามสไตล์ของเรานะครับ ว่าลูก ลูกค้านะครับพ่อแกสั่งแบบเอาแบบธรรมดาไม่ต้องจุกจิกนะครับ ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วครับล้อทุกอย่างเช็คคันหน้าเช็คเกียร์เช็คท้ายเช็คเครื่องยนต์ใหม่หมดนะครับ ระบบไฮดรอลิกใหม่ปั๊มขาวใหม่นะครับ <coughs> มอเตอร์พวงมาลัยใหม่หมดนะครับ ประมาณนี้ครับให้ดู นะครับอาจจะสี มีฝุ่นมีอะไรเกาะบ้างนะครับตาม สภาพมันนะครับเพราะว่ารถจอดอยู่ยังไม่ได้ล้างนะครับถ้าเอาออกจากช่องเดียวก็จะไปล้าง นะครับ ลองทุกอย่างให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราล้างนะครับ ล้างให้สะอาดเลยแล้วก็ขัดสีให้เรียบร้อย นะครับให้ดู อันนี้ให้ดูโดยรวมนะครับ ถังน้ำมันหลังคายางใหม่สีเส้น แขนลากแขนตั้งครับแขนกลางใหม่สลักต่างๆใหม่ ให้ดูรอบคันนะครับ ให้ดูมุมกว้างเพราะว่าเราถ่ายแนวนอนไม่ได้ครับมันแคบครับ ต้องถ่ายแนวตั้งแล้วก็จะได้เห็น ง่ายกว่าครับประมาณนี้ อันนี้ก็ จะเอาออกจากช่องเพราะว่าเพราะว่าจะได้ทำความสะอาดตรงนี้ครับ ก็จะมี น้ำมันที่เติมบ้างอะไรบ้างคราบที่หกนะครับ ก็จะเอาขี้เลื่อยมาโรยนะครับทำความสะอาด ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวจะได้นัดส่งแล้วครับเพราะว่า ทางลูกค้าก็ถามเรื่อยอยู่ครับก็อยากได้จะไปใช้งานเราก็เร่งให้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเรา ไม่อยากทำให้นะครับเพราะว่า ก็มีคิวมีอะไรก่อนหน้าก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่า เราก็พยายามเร่งให้เต็มที่ครับ ครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวติดสติกเกอร์ไปก็ดูสวยงามแล้วครับติดสติกเกอร์แล้วก็ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ พวกแป๊บพวกอะไรแล้วก็เปลี่ยนนะครับ จัดทรงให้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะ ดูให้เรียบร้อยแหละครับเพราะว่า ทุกอย่างต้องเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะได้นัดส่งนะครับเพราะว่า ลูกค้าถามมา จะได้ส่งวันไหนแล้วก็ ยังไม่ได้รับปากนะครับเพราะว่าให้งานออกมาเรียบร้อยก่อน ถ้าเรารับปากไปแล้ววันที่ เวลาที่นัดส่งเนี่ยมันไม่เสร็จเนี่ยมันจะเสียคำพูดนะครับมันจะเสียเรานะครับเพราะว่า ส่งได้ก็จริงแต่บางทีไม่เรียบร้อยแล้วก็ไม่อยากส่งนะครับให้พ่อ ให้ลูกค้าเข้าใจจุดนี้ครับไม่ว่าจะคันไหนก็แล้วแต่นะครับเหมือนกัน ให้งานออกมาดีที่สุดนะครับเราถึงนัดส่งไป ครับก็อยากให้ใจเย็นๆหน่อย ครับบางคันก็ใช้เวลานานกว่านี้ก็มีครับคันนี้ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่ ครับก็ โอเคครับให้ดูสั้นๆเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากครับเดี๋ยวจะ อันนี้คือติดเครื่องได้แล้วนะครับเครื่องนิ่มอะไรปกติเนี่ยเสียงนิ่มดีครับคันนี้เสียงเงียบดี ครับพอสภาพมาดีอยู่เนื้อตัวสวย ครับภายนอกก็อาจจะซ้ำตามสภาพโทรมหน่อย ฝาคงฝาครอบอะไรแต่ชุดเฟอร์นิเจอร์คันนี้มาเดิมนะครับ แท่นนั่งไม่มีผุนะครับแท่นนั่งพักเท้าแท่นนั่งตรงเบาะบังโคลนซ้ายขวา ชุดกระจกนะครับ ชุดซุ้มบังโคลนชุดซุ้มล้อพวกพลาสติกไฟเบอร์เนี่ยอยู่เดิมหมดเลยครับคันนี้สภาพดี นะครับมาสภาพดีมาก ก็จะมีพวกฝากระโปรงชุดไฟหน้าตะแกรงหน้าก็มี ทะลุมีขาดเรื่องปกติครับรถใช้งานมันหลายสิบปีแล้วเนาะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับทำให้ใหม่นะครับตะแกรงหน้า เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ ตัวล็อกให้พร้อมนะครับเหมือนเดิม ชุดไฟหน้าใหม่ครับเบิกห้างเลยนะครับก็โลโก้มีให้เหมือนเดิมมีครีบฉลามเหมือนเดิม นะครับอันสีอาจจะโดนฝุ่นโดนอะไรอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ นะครับให้ดูเบื้องต้นก่อนเพราะพ่อเจ้าของรถก็อยากดูนะครับก็ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเสร็จจะอัปเดตเต็มรูปแบบนะครับ สวยงามเลยครับถ้าตอนเสร็จนี่ขนาด ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับยังไม่ได้ล้างขนาดนี้ก็ยังโอเคแล้วครับ ดูสวยงามนะครับ แป๊บต่างๆเราจัดทรงให้ใหม่นะครับ จัดทรงให้ใหม่นะครับ สายไฮดรอลิกต่างๆเปลี่ยนใหม่นะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงเราก็เช็คให้ใหม่นะครับพวกโซเลนอยด์คันนี้ดับสวิตช์เดิมๆครับไม่ได้ดับไม่ได้ดึงดับนะครับ ดับสวิตช์เดิมๆปั๊มเชื้อเพลิงเช็คให้ใหม่นะครับ ก็ใหม่แทบทั้งคันแหละครับเพราะว่าถ้าถ้าทำเสร็จมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ดูนะครับคันนี้เป็นสเปคเกียร์ข้างกองใหญ่ครับสเปคนิยมนะครับ อ่าเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้เป็น อ่า เอกสารพร้อมโอนนะครับ ก็รอจัดส่งลูกค้าครับถ้าเสร็จเดี๋ยวจะโทรแจ้งลูกค้าล่วงหน้าอยู่ครับเพราะให้เราได้มีเวลาทำ แล้วก็ทดสอบลองวอร์มเครื่องไว้นิดหนึ่งครับเร็วนี้ครับอึดใจ อ่าเพราะว่า ให้ดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับการทำงานของเราก็จะ ตาม step ตามขั้นตอนไหมครับ ให้เข้าใจเนาะเพราะว่า เราก็ไม่อยากให้มีปัญหาตอนที่เราเอารถไปเนี่ย มันจะยุ่งยากครับถ้ามีปัญหาเราก็ตามแก้มันไกลมันจะเสียเวลา ทั้งคนซื้อคนขายนะครับ ทุกอย่างต้องให้มันจบที่นี่ดีกว่าเนาะ ครับประมาณนี้ โอเค ก็อัปเดตให้ดูเบื้องต้นครับเดี๋ยวจะ เสร็จทุกอย่างเสร็จทุกอย่างติดสติกเกอร์นะครับติดสติกเกอร์ ใส่พวกยางพักเท้าแต่งด้าม control แต่งอะไรต่างๆใหม่ให้ใหม่นะครับแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ด้านด้านหน้าใส่แล้วเดี๋ยวจะใส่หางนะครับแล้วก็จะ รีวิวเต็มรูปแบบให้ดูเลยนะครับคันนี้ โอเคครับเดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ